ซีรีส์แนวมิตรภาพเรื่องนี้คือรับประกันในความมันความสะใจได้เลยค่ะเขาหล่อแบบหล่อมากแอบบอกนะคะว่าหุ่นดีมาก สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องจูนี่จอมแก่น ใครที่กำลังขั้นเนื้อขั้นตัวลงแดงโหยหาอยากดูซีรีส์ คลิปวันนี้จูนี่ภูมิใจนำเสนอซีรีส์จีนน่าดูปี 2022 ค่ะผมสำหรับใครที่เป็นสายคอซีรีส์จีนแนะนำว่าให้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าจอมยุทธจูนี่ได้รวบรวมซีรีส์จีนที่น่าดูในปี 2022 มาให้ทุกคนนะคะรับประกันว่าตลอดทั้งปีทุกคนจะมีซีรีส์ให้ดูแน่นอนนะคะโดยมีเกณฑ์มาตรฐานของเราคือพระเอกต้องหล่อนางเอกต้องสวยนะคะทุกคนในเรื่องคือต้องหน้าตาดีเพราะว่าในช่องจูนี่เราดูเพียงกันแค่ภายนอกอยู่แล้วนะคะ ซีรีส์เรื่องแรกเทียบท้าปฐพีหรือว่าเฉียชื่อเทียนชาทุกคนดูหน้าพระเอกแล้วทุกคนมาดูหน้านางเอกแบบอ๋อ ทั้งหล่อทั้งสวยนะคะคือแค่ดูโปสเตอร์แค่นี้ก็คือจะต้องดูเรื่องนี้แล้วหรือเปล่าคนที่ติดตามซีรีส์จีนมานานนะคะก็ต้องรู้จักกับนักแสดงหลักทั้งสองคนนี้ค่ะนักแสดงชายที่รับบทเป็นพระเอกนะคะเขาคือหยางหยางนะคะซึ่งคนนี้ก็ได้สร้างผลงานมาเยอะเหมือนกันนะคะและแต่ละเรื่องก็คือบอกได้เลยว่าเขาหล่อมากนะคะทั้งหน้าตาและทั้งบุคลิกภาพของเขานะคะและนักแสดงหญิงของเรานะคะซึ่งคนนี้จูแบบปลาบปลื้มมากเพราะจูชอบเขามากแล้วก็ติดตามดูซีรีส์เขามาตลอดนะคะก็คือเจ้าลู่ซือค่ะคนนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเขาผ่านเรื่องข้านี่แหละองค์หญิงสามนะคะเพราะนางแสดงบทได้แบบน่ารักมากใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้จะเซอร์ไพรส์ทุกคนหน่อยนะคะเพราะนางเนี่ยจะรับบทเป็นคนที่แบบผู้หญิงเท่ๆแบบฟ้านอะไรอย่างนี้นะคะเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะคะก็คือจะเกี่ยวกับยุทธภพนะคะเพราะว่าพระเอกและนางเอกเราเนี่ยทั้งคู่เป็นจอมยุทธนะคะสิ่งที่จูชอบที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้คือพระเอกและนางเอกของเราเก่งและก็ฉลาดมากนะคะคือมันหมดยุคที่แบบว่านางเอกต้องมาเป็นคนที่อ่อนแอแล้วก็สร้างปัญหาหลังจากนั้นก็ต้องรอให้ผู้ชายมาแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่มีจ้าเพราะว่านางเอกของเราเป็นจอมยุทธที่เก่งกล้านะคะในด้านของวรยุทธ์พระเอกของเราก็ไม่เบานะคะเพราะเป็นจอมยุทธที่ฉลาดและเล่ห์เหลี่ยมเก่งในเรื่องของการวางกลยุทธ์ค่ะแล้วเขาทั้งสองก็คือจับมือกันท่องไปทั่วยุทธภพนะคะแล้วก็พากันแก้ไขปรับปรานปัญหานะคะและที่สำคัญคือซีรีส์เรื่องนี้เคมีของพระเอกและนางเอกของเราเข้ากันมากค่ะทุกคนแบบพระเอกก็จะรับบทเป็นผู้ชายที่แสนอบอุ่นนะคะส่วนนางเอกของเรานะคะดูภายนอกคือจะดูเป็นผู้หญิงที่แบบคูลๆเข้มๆใช่ปะแต่จริงๆแล้วนางอะเชื่องช้าไม่รู้ว่าพระเอกชอบนางหรืออะไรยังไงนะคะยิ่งเรื่องนี้นะคะจะมีฉากแอคชั่นเยอะมากนะคะทุกคนและเราก็จะได้ดูเจ้าลู่ซือตัวน้อยๆของเรานะคะเล่นฉากแอคชั่นค่ะทุกคนค่ะยังไงก็ให้ทุกคนลองไปติดตามดูได้นะคะกับซีรีส์เรื่องเทียบท้าปฐพีค่ะ
但愿君心似我心，定不负相思意。
คือเรื่องนี้จูแนะนำมากๆนะคะ เพราะว่าเขาฉายไปแล้วนะคะ ในวันที่ 18 เมษายนนี้ค่ะ โดยซีรีส์เรื่องนี้ทั้งหมดจะมี 40 ตอนด้วยกันนะคะ ซีรีส์ต่อไปนะคะ The Longest Promise หรือว่า ยี่กูเหยา เรื่องนี้นำแสดงโดยเซียวจั่นและเหรินหมิงนะคะ บอกเลยว่าเซียวจั่นเรื่องนี้แบบหล่อดังเทพบุตรมาก ใครที่ติดตามช่องจูก็จะรู้ว่าจูชอบเซียวจั่นนะคะ ตั้งแต่นางแสดงเรื่องซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารจูก็ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วด้วย จูชอบการแสดงของนางมากนะคะ โดยเฉพาะตอนที่นางร้องไห้คือแบบปวดใจมากแสดงได้ดีมากนะคะ และเรื่องนี้นะคะนางก็มาแสดงคู่กับเหรินหมิงนะคะ ก็คือเป็นนักแสดงหญิงหน้าใหม่นะคะ ซึ่งนักแสดงหญิงคนนี้ก็มีผลงานมาแล้วหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจูไม่ค่อยได้ติดตามก็เลยไม่ค่อยรู้จักนาง แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเซลจันเป็นพระเอกอะยังไงคือก็ต้องดูแล้วนะคะทุกคน และเรื่องนี้นะคะก็เป็นซีรีส์แนวเทพเซียนกำลังภายในนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาจารย์และลูกศิษย์นะคะ ความรักของพวกนางสองคนนะจะไม่ได้ไปแบบราบรื่นนะคะ ก็จะถูกพลัดพรากจากการด้วยโชคชะตานู่นนี่นั่นนะคะ
师傅，师傅，都怪我！
ซึ่งเนื้อเรื่องคร่าวๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ที่ทำให้จูรู้สึกว่ามันน่าติดตามก็คือ CG ของงานเรื่องนี้นะคะ จูเป็นคนที่ชอบดูเกี่ยวกับเรื่องเทพเซียนกำลังภายในที่แบบมีเวทแบบส่งพลังปึ้งปึ้งปังปึ้งอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีแบบเอฟเฟกต์เยอะมาก และเรื่องนี้เราก็จะเห็นถึงความอลังการของงาน CG ของเขานะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ก็ทุ่มเงินไปเยอะเหมือนกันนะคะ จูรู้ค่ะว่าทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอเรื่องนี้อยู่จูเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะ คือเรื่องนี้ก็เพิ่งถ่ายทำเสร็จไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าจะฉายวันไหนนะคะ แต่ที่จูรู้สึกนะคะ ก็คือน่าจะฉายตอนช่วงประมาณกลางปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนตั้งหน้าตั้งตารออีกนิดนึงค่ะ
我们一饮一啄，可谓不亏不欠了。
ซีรีส์ต่อไป Legend of Anle หรือว่าอันเลอจวนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่าพระเอกกับนางเอกคือเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายมาก เพราะว่าพระเอกหล่อมากและนางเอกก็สวยมากเลยค่ะ นักแสดงชายที่รับบทเป็นพระเอกในเรื่องนี้ชื่อว่ากงจุนนะคะ ซึ่งนางอ่ะดังมาจากซีรีส์แนวมิตรภาพที่ฉายไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วนางก็คือแบบบูมแบบดังมากนะคะ ซีรีส์เรื่องนั้นชื่อว่านักรบพเนจรสุดขอบฟ้า ซึ่งตอนจูดูเรื่องเนี้ยจูชอบนางมากเพราะว่าเขาหล่อแบบหล่อมาก ไหนเรื่องนี้จะคู่กับตีรี่เรอปานางเอกสุดสวยของเราค่ะ คือจูบอกก่อนเลยว่าเคมีของทั้งคู่เขาเข้ากัน มากๆแล้วสองคนนี้อยู่ด้วยกันคือโอ้โห เป็นอาหารตาแก่เราค่ะเรื่องนี้ที่น่าติดตามคือนางเอกเราเป็นโจรค่ะและพระเอกของเราคือราชทายาทหรือว่าที่ฮ่องเต้คนต่อไปนะคะและสองคนนี้คืออยู่คนละขั้วกันแล้วเขาจะมาเจอกันยังไงแล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงคือมันน่าติดตามมากๆนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ดัดแปลงมาจากนิยายอีกทีหนึ่งนะคะมันก็เพิ่มความน่าติดตามของเรื่องนี้ไปด้วยค่ะเรื่องราวคร่าวๆเรื่องนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับนางเอกจะคอยสืบคดีล้างแค้นให้กับครอบครัวเธอนะคะและระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็จะเจอกับพระเอกของเรานะคะว่าที่ฮ่องเต้คนต่อไปค่ะและสืบไปสืบมาเนี่ยนางก็จะพบว่าอ้าวพระเอกหรือว่าเธอคือศัตรูของฉันนะหรือยังไงนะก็คือจะเพิ่มความน่าติดตามดูของเรื่องนี้ไปอีกนะคะว่าความรักของพวกนางจะลงเอยยังไงแต่ที่แน่ๆคือพวกนางมีเคมีที่ลงตัวกันมากคือแบบหล่อและสวยอะสำหรับใครที่ชอบแบบฉากต่อสู้นะคะก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะคะเพราะว่าดูจากเบื้องหลังแล้วเราก็รู้เลยว่าเรื่องนี้คือจะต้องมีฉากต่อสู้เยอะมากนะคะยิ่งตีรี่เรอปาเป็นคนแสดงด้วยนะคะเรื่องนี้คือจูไว้ใจเลยเพราะนางเคยแสดงซีรีส์มาหลายเรื่องแล้วและแต่ละเรื่องนางก็คือมีฉากแอคชั่นที่แบบโคตร fierce มากเลยนะคะเรื่องนี้คือรับประกันในความมันความสะใจได้เลยค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ยังไม่มีกำหนดว่าจะเข้าฉายวันไหนเหมือนกันนะคะซึ่งจูก็คาดว่าน่าจะเข้ามาตอนช่วงกลางปีนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ได้ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะจูก็เป็นหนึ่งคนที่ตั้งหน้าตั้งตารออยู่เหมือนกันค่ะ ซีรีส์ต่อไปทาสปีศาจหรือว่ายี่เจาจี้นะคะนำแสดงโดยตีรี่เร่อปากับเรินจาหลวนนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ตีรี่เร่อปาแสดงนะคะและก็เป็นซีรีส์ที่จูกำลังติดตามดูอยู่ในตอนนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ฉายไปแล้วนะคะในวันที่ 17 มีนาคมตอนนี้ก็น่าฉายไปใกล้จบแล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นไปติดตามดูได้เลยนะคะเรื่องนี้บอกกันเลยว่าตีรี่เร่อปาเราหล่อมากเพราะว่านางมีลุคที่แบบเป็นผมสั้นอะทำไมผู้หญิงถึงได้หล่อขนาดนี้คือไม่เข้าใจอ่ะพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะคะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีนะคะซึ่งเรื่องราวของเรื่องนี้ก็ตามชื่อเรื่องเลยค่ะทาสปีศาจนะคะอารมณ์คล้ายๆกับทาสแมวค่ะทุกคนนางเอกของเราเป็นทาสปีศาจและปีศาจก็คือเป็นพระเอกนะคะอธิบายอย่างนี้ทุกคนอาจจะจินตนาการไม่ออกนางเอกของเราเนี่ยก็คือเป็นผู้พิทักษ์นะคะและได้รับมอบหมายเนี่ยต้องมาสั่งสอนเจ้าปีศาจซึ่งก็คือพระเอกของเรานะคะที่รับบทเป็นปีศาจเงือกค่ะพระเอกของเรามีหางปลาที่สวยๆของนางนะคะคือมันน่าติดตามดูมากเพราะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าคนที่เป็นเงือกเนี่ยจะเป็นผู้หญิงซะมากกว่านะคะเราจะเจอเป็นนางเงือกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้คือผู้ชายอ่ะจะเป็นเงือกนะคะก็จะมีซีนที่แบบว่าผู้ชายเขาจะเปลือยบนแล้วคือแบบ <coughs> แอบบอกนะคะว่าหุ่นดีมา
หุ่นดีมาก
ก
怎么了？
好了。
โอเคค่ะทุกคนแค่นี้ทุกคนก็น่าจะไปดูกันแล้วปะคือเรื่องเนี้ยแบบน่ารักมากเพราะว่าพระเอกอะติดนางเอกงอมแงมมากแบบ feel เหมือนเป็นน้องหมาน้อยอะไรเงี้ยและที่สำคัญนะคะ CG ของเรื่องนี้อลังการมากดูในแต่ละฉากของเขาคือเรารู้เลยว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ทุ่มเงินไปเยอะเหมือนกันนะคะและยังมีฉากต่อสู้อีกมากมายนะคะคือเอาไว้ดูเพลิดเพลินดูสะใจดูเอามันได้เลยค่ะ
何为北渊不惧战？
你欠世人的累累仇怨，今日必须偿还。
นี่ก็คือซีรีส์ทั้งหมด 4 เรื่องที่จูอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่กำลังจะเข้าฉายในปี 2022 เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติจูเจอแล้วแล้วจูรู้สึกว่ามันสนุกจูจะมารีวิวและมาแนะนำให้ทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ซีรีส์4เรื่องวันนี้ที่จูแนะนำบอกเลยว่าต้องสนุกแน่ๆนะคะ เพราะว่ามี 2 เรื่องที่ตอนนี้จูดูอยู่นะคะ และมันสนุกมากนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามดูกันด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะจอมยุทธจูนี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องจูนี่จอมแก่นด้วยนะคะผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย